ในที่สุด JUJUTSU KAISEN ภาค ZERO ก็เข้าไทยสักทีนะครับ หลังจากรอมานานแรมปี ประเทศอื่นเขาฉายกันไปหมดแล้ว The Movie มาไม่พอนะครับ ยังมีงาน event exhibition หรืองานภาพนิทรรศการของ JUJUTSU KAISEN มาพร้อมกับกิจกรรมในงานที่ได้ของ limited เฉพาะงานนี้เท่านั้น งานจะเป็นยังไง หนังจะสนุกแค่ไหน ไปดูนะครับ
สวัสดีครับอยู่กับอินหนังครับ แล้วก็ที่เดิมฮะที่เขาจัดก็เหมือนคลิปที่แล้วครับ
คลิปตอน Doctor Strange ที่เขาจัดงานที่มีเวที แต่อันนี้ไม่ใช่เวทีเป็นงานแบบ exhibition
ค่ะมันจะไม่มี spoil ใช่ไหม
ไม่มีไม่มีเพราะว่ารูปภาพที่เขาเอามาก็มาจากใน trailer นั่นแหละ มาดูกัน
ああ、情状的感情が選いでいくバカ、従順に従った結果の罰。視線確かない愛に上気声も出せないまま。ああ、特別な誓いのない百百。ああ、特別なならもう果てのでも僕ら無上現実けてないで命。
ผิดเรื่อง
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวผิดเรื่องผิดเรื่อง
เพื่อนผมจะเป็นเกะนิน
อันนี้นะฮะก็เป็นตัวละครที่จะมาโผล่ใน The Movie ซึ่งกูไม่อยากอ่านนะครับ เพราะว่ากูยังไม่อยากรู้ กูค่อยไปดูในโรงทีเดียวเลย
สนุกกว่าเหมือนที่เราไม่ดู trailer แล้วเราก็เข้าไปดูโรงเลย
ใช่ใช่
อะไรอะตรวจสอบห้องขัง
อันนี้คือห้องขังนะฮะ ก็เหมือนกับเอ่อตอนแรกของยูจิยูจิที่โดนโดนสอบสวน
ของยูจิ
เราระวังนะครับอย่าพยายามตั้งใจอ่านเดี๋ยวแม่งมี spoil
เออว่ะใช่
ไหนดูดิว่ามีตรงไหนสามารถแบบสามารถวาดได้บ้าง
อันนี้เมื่อมันสุดท้ายแล้วอ่ะมันก็ไม่แปลกที่มันจะเต็ม
เฮ้ยจะดอ
อุ้ยโอ้โห just do it
พยายามหาที่มันโล่งที่สุดอ่ะนี่ไงโล่งสุดละอ่ะเนี่ยโล่งโล่งสุดเลย
เฮ้ยระวังโดนหน้าโกโจ
เฮ้ยไม่โดนไม่โดน
หน้าโกโจหรือนารูโตะวะเนี่ยมีหนวดด้วย อ๋อนี่แพนด้าเหรอ
อันดาอันดา
แพนด้า ทำไมเหมือนแมวจังวะ
ใช่ ใช่
อันดามีหนวดปะวะ
แพนด้าไม่มีไม่มี
เฮ้ยอันนี้เขาวาดสวยจัง
สติกเกอร์
อ๋อ
เออ นี่
เฮ้ยนี่อันนี้อันนี้นี่สวยนี่สวย
แพนด้ากดผิด
เชี่ยดูดิ เอ๊ะ
เย็ดเท่นี่สีอะไรวะเนี่ยสวยมาก
อินุวากิ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะลงมาจากไหนเนี่ย
เฮ้ยผิดเรื่องวะเนี่ยเดี๋ยวนะเดี๋ยวนะนี่โดเรมอนแมวฮะทำไมข้างๆมีหมา
อ๋ออินุอินุอินุภาษาญี่ปุ่นแปลว่าหมา
อ๋อเออว่ะ
อินุฮากิ
อินุวากิ
ไอ้จือ
อินุแปลว่าหมา
โอ้ ทุกคนอ่านออกไหมครับไม่ใช่ผมอ่านไม่ออก
เคยเห็นในนี่ปะลายแทงประวัติศาสตร์
ในตอนที่เราเดินเล่นอยู่ในงานนั้นนะครับ ก็มีกิจกรรมรอบพิเศษ ซึ่งเป็นรอบสุดท้ายพอดีเลยนะครับ
อยู่ๆก็ได้เล่นกิจกรรมรอบสุดท้ายนี่เดี๋ยวเราต้องรอรับบัตรคิวนะว่าเขาเล่นกิจกรรมคนเดี๋ยวจะให้ดูคน จะถึงเราปะเนี่ย
ไม่รู้ดิแต่ขอให้ถึง
มันเป็นโฟกัสหน้านี่ด้วย
สรุปวิธีการเล่นสั้นๆนะครับ ในกิจกรรมจะมีฐานแต่ละฐาน ให้เราทำภารกิจในฐานนั้นๆ ทำสำเร็จก็จะได้หนึ่ง point เพื่อนำไปแลกของรางวัลนะครับ
ก็อย่างที่เขาบอกครับว่าเขาจะให้เราแต้มฟรีหนึ่งแต้มนะฮะ
ใช่ครับ ก็คือเมื่อกี้ก็สแกนกับ คิว อาร์โค้ดไปแล้ว แล้วเราก็ได้หนึ่งแต้มมา
นี่ นี่เขาจะบอกไงว่าสามเนี่ยเป็นเข็มกลัด limited ครับส่วนอันนี้หกนี่ก็จะเป็นเข็มกลัด limited ครับผมสไลด์หกอัน
มันมีสองลายไง
โอ้
ไปลุยกันเลย แล้วเราจะเข้าไปข้างในกัน
อีกรอบ
ได้ไง
ทำไมอยู่ๆบัตเตอร์เปิดมาแล้ว มันมีสองแต้มอ่ะ
ไอ้เหี้ยกูมีแค่แต้มเดียวเองเพื่อนเฮ้ยสองแต้มได้ไง
กูไม่รู้กูไม่รู้
พี่ครับมันโกง มันโกง
I'm not cheating
คำถามคือเราต้องทำอะไร
เราต้องนี่ไงสแกน
เรียบร้อยครับแล้วเราก็จะเอาคะแนนจากตรงนั้น
นี่ครับ
ครับอันนี้มากี่ท่านครับ
มาสองครับ
เอางี้ดีกว่าผมให้คนหนึ่งหยอดแล้วก็ถ้าคนนั้นได้อะผมให้สองพันเลยถ้าไม่ได้ก็
โอเค
ก็ไม่ได้
จัดไปฮะสองลูกทีเดียวก็ได้นะผมกระจายดี
ปล่อยคนละลูกได้ไหมพร้อมกัน
เอาเลยเอาที่สบายใจ
เอาเดียวดิ
ปล่อยซ้าย
เอา
เอานะเอาเลยครับ
เอาเลยสอง
ถ้าลงคำสาปสองอะฮาเลย
นี่ลงได้
โอ้ย
จัดไปฮะ
อ่ะทดสอบเลย
อ่ะไม่ต้องมีทีวีต่อหมุนเลย
ได้เลย
มาอย่างเท่ มาอย่างเท่ได้อะไร
มาอย่างที่
จบลงอย่างสวย happy ending แรงซะขนาดนั้น
เฮ้ย
เฮ้ย โอ้ happy ending What the hell
ครับผมครับสรุปคือมาสเตอร์คำสาปสามรอบ
คำสาปสามรอบมึงเอา
เพราะ
เอจีว่ะ
โยน โยนคำสาปหมุนก็คำสาป
หรือว่ากูเป็นนี่วะกูสาบแช่งวะ
ไม่มันน่าจะโดนสาปแช่ง ได้อะไรมาบ้างเปรม
เอ้าเนี่ยได้วันพอยอีกแล้วอีกอีอย่างวะเนี่ยดูดิ
เฮ้ย
ขึ้นไปสองแล้วคืออะไรอ่ะ
อยู่ๆก็งอกขึ้นมา
ไม่ เนี่ยก็เป็นเข็มกลัดเป็นพินเป็นพินของภาค Zero แล้วก็แถมกับ
นี่ชุบ
คูปองส่วนลดสำหรับคนที่จอง IMAX นะครับสองที่นั่งต่อหนึ่งอันก็จะเป็น เอ่อ JUJUTsu KAISEN สองจุดห้า
ครับผม โอ้ ครับผม ศูนย์จุดห้า
อันนี้เป็นหน้าปกเป็นหน้ายูตะ
นี่คือสิ่งที่ได้มานะครับเป็นยูตะ ศูนย์จุดห้า นะครับผม
ญี่ปุ่นล้วนมั้ย
น่าจะญี่ปุ่นล้วนนะตอนนี้ก็คือคน
ก็ถ้าทั้งหมดเท่านี้ครับเดี๋ยวเราก็น่าจะตัดภาพไปวันที่ยี่สิบสามหลังเราดูจบแล้วแล้วกันไป
ปิดกล้องก็ได้ปิดกล้อง
ฮะ
ปิดกล้องก็ได้ปิดกล้อง
เอาลองเดี๋ยวเดี๋ยวเราให้
ตอนนี้ เพิ่งดูจูจูจดเป็นไงบ้างฮะ
Very good
ต่อสู้สิบ ให้เท่าไหร่ฮะ
ขายสำหรับภาค Zero นี่ก็คือให้ ประมาณแปด
ก็น่าจะประมาณนั้นแหละแต่ถ้าฉากต่อสู้ก็นั่นแหละก็สิบเพราะแม่งมันมากเฟรมฮะ
ไม่อยากให้คะแนนหนาอยากให้อันนี้คือสำหรับกูนะมันคือเกณฑ์อะเกณฑ์มันคือดีต่อกูแล้วเว้ยคือมาดูอะกูมาเอามันอย่างเดียวแล้วก็มันก็ตอบโจทย์กู
สนุกไม่สนุกอ่ะ
สำหรับผมแล้วให้คะแนนไม่เป็นฮะแต่แนะนำว่าคุ้มคุ้มตังอ่ะ
เออตั้งอ่ะ
คุ้มตังต่อยกันมันมากเข้าไปต่อยอะไรเดียวมีหยงชุนด้วย
รู้สึกว่า ยกชุด
<laughs> มีหยงชุนด้วย
เนี่ย ถ้าคุณจะดูอะไรแบบไหนอ่ะคุณจะดูธรรมดาก็ได้คุณจะดู IMAX อ่ะจะรู้สึกว่ามันก็ให้ความรู้สึกเหมือนกันอ่ะ
ดูธรรมดาก็ประหยัดเงินกว่าเอาตังค์ไปซื้อมังงะต่อ
ขายของให้เขาอีกแล้วเหรอ
ขาย
สนับสนุนไงไม่ต้องแบบดูของเถื่อน
หวังว่าจะสนุกกันครับคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ครับผมมาเตอร์ปิดคลิปดิ
Hey man, how the hell you doing? I've been just fine living life with the noose, and in my mind, all I hear is music. Watching your mouth move, damn you look stupid. I feel like everyone's a stranger. Small With your narcissistic neighbor. She's real hot, but they said to never date her. Ah, I agree, but you did and I hate her. You wanna get away? You better get in line.